สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาอัปเดตหนึ่งเรื่องสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุ แจกเงิน สามพัน บาทให้ครอบครัวผู้ดูแลคนสูงอายุครับ เริ่มจ่ายพฤษภาคมปี หกเจ็ด อยากได้รายละเอียดนะครับ มาดูมาเช็คกันว่าการดูแลผู้สูงอายุ แล้วได้รับ สามพัน มีเงื่อนไขรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ แจกเงิน สามพัน บาทต่อเดือนครับ ให้ครอบครัวที่ดูแลผู้สูงอายุ เริ่มเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกเจ็ด นะฮะ ซึ่งมีรายละเอียดน่าสนใจดังต่อไปนี้ครับ ราชกิจจานุเบกษาประกาศเรื่องระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์ พศ สองห้าหก ครับ กรมกิจการผู้สูงอายุ มีภารกิจเกี่ยวกับการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนผู้สูงอายุในด้านต่างๆตามกฎหมาย ว่าด้วยผู้สูงอายุและการสร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมตามนโยบายรัฐบาล อีกทั้งเพื่อตอบสนองผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่มีความต้องการอยู่กับครอบครัวชุมชนและสังคม สอดรับกับสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันที่ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวไม่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้ ดังนั้นเพื่อคุ้มครองผู้สูงอายุให้มีความปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการสนับสนุนให้ครอบครัวชุมชนดูแลผู้สูงอายุ ทำให้ผู้สูงอายุได้อยู่ร่วมกับครอบครัวชุมชนและสังคม ตลอดจนเพื่อให้มีระเบียบ ในการดำเนินงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับ เงื่อนไขการขอคุ้มครองนะครับ การขอคุ้มครองดูแลผู้สูงอายุนะครับ ให้ขอได้เพียงคราวละหนึ่งคน หากจะรับมากกว่านั้น ให้ระบุเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องรับผู้สูงอายุไว้คุ้มครองดูแลมากกว่าหนึ่งคนครับ มาดูคุณสมบัติครับ ด้านขออุปถัมภ์ผู้สูงอายุดังต่อไปนี้ สัญชาติไทยครับ อายุมากกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ หรือเป็นผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งมีความพร้อมและศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุ อาจได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการเป็นรายเป็นรายไปมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งครับ แล้วก็อยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัว ว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ ไม่เป็นผู้ต้องหาว่ากระทำผิดอาญา และอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนะครับ อันนี้ก็เป็น คุณสมบัติผู้ที่จะได้รับในส่วนของนะครับการดูแลหรือว่าอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะครับตามนี้เลย ลักษณะของการยื่นขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ได้ที่ไหน นะครับถ้าพูดถึงในกรุงเทพเนี่ยก็ให้ยื่นคำขอนะได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนดนะครับ ถ้าในจังหวัดอื่นครับให้ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการผู้สูงอายุ ที่อยู่ในจังหวัดนั้นนะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมในเรื่องของเอกสารเนี่ยนะครับก็จะมีทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวประเภทหนึ่งประเภทใด ที่มีเลขประจำตัวประชาชน รูปถ่ายหน้าตรงนะครับถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนจำนวนหนึ่งรูปนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีนักสังคมสงเคราะห์นะครับหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายไปเยี่ยมบ้านของผู้ที่ยื่นคำขอและผู้สูงอายุเพื่อสอบข้อเท็จจริงนะครับให้ได้ข้อมูลประวัติบุคคลครอบครัว บุคคลที่เกี่ยวข้องสภาพความเป็นอยู่และก็ความเหมาะสมเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง นำเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคุณสมบัติต่อไปนะครับ จำนวนเงินที่จะได้รับเนี่ยนะครับก็จะได้รับครอบครัวละ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นและก็เหมาะสมอาจจะพิจารณาเงินช่วยเหลือนะครับไม่เกินครอบครัวละ สามพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือนนะครับ ทั้งนี้นะครับโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุจะเริ่มนะครับในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปีแรกตั้งงบประมาณรองรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นะหลายท่านอาจจะดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับในเรื่องของคุณสมบัตินะท่านก็สามารถที่ตรวจสอบรวมไปถึงการยื่นเตรียมเอกสารนะก็น่าจะทำการไม่ยากนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเกี่ยวกับการยื่นนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดท่านสามารถนะครับยื่นคำขอนะหรือว่าไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับท่านไปติดต่อแล้วก็สอบถามเรื่องนี้นะครับผมไปยื่นไว้เพื่อให้ตรวจสอบนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยทางด้านของนะครับนักสังคมสังเคราะห์นะฮะหรือว่าตัวแทนของเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะลงไปนะครับเยี่ยมบ้านของท่าน ไปสอบถามผู้สูงอายุเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงเป็นแบบไหนเราดูแลท่านจริงหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าได้ความถูกต้องเหมาะสมนะคณะกรรมการก็จะเสนอต่อนะครับนะไปพิจารณาคุณสมบัติต่อไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสูงสุดครับ สามพัน บาทต่อผู้สูงอายุต่อคนแล้วก็ต่อเดือนด้วยนะนะแต่ไม่แน่ใจว่าให้ไปกี่เดือนนะแต่ว่าเป็นข้อมูลล่าสุดประมาณนี้ในเรื่องของโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะครับเริ่มเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะน่าสนใจเลยสำหรับใครที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่นะก็อย่าลืมทำการยื่นเพื่อขอรับสิทธิ์ตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับนะเพื่อจะได้ดูแลท่านในเรื่องของการที่ จะได้มีในเรื่องของปัจจัยช่วยเหลือการดำเนินชีวิตนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับในเรื่องของข้อมูลข่าวสารตัวนี้นะครับภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับที่เป็นประโยชน์สิทธิสวัสดิการที่พึงจะได้รับก็จะติดตามและแจ้งข่าวสารกันตรงนี้นะครับผมให้กับท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ